เข้าใจผิดด้วยว่าที่ตีไปทางซ้ายอ่ะลูกมันไปทางซ้ายคิดว่าตัวเองตีคร่อมนี่มันดันเพิ่มดันเพิ่มพี่เป๊กตีผิดซ้ายพี่เป๊กก็ดันไปทางขวาเพิ่ม เพราะว่าคิดว่าตัวเองตีคร่อมการตี inside out อะครับเยอะเกินไปทำให้ลูกกอล์ฟผิดไปทางซ้ายได้เลยครับนักกอล์ฟที่เห็นตัวเองโค้งซ้ายชอบคิดว่าตัวเองตีคร่อมครับมันเป็นธรรมชาติเลยเห็นตีไปซ้ายลูกต่อไปก็ตีดันขวาเพิ่มดีกว่า ดันไปดันมาไม่หายสักที นั่นนะ inside out เกินไปฮะ ทุกทีอ่ะลืมโฟกัสไม้กอล์ฟตีทีไรโฟกัสแต่ตัวจัดท่าจัดท่าเกร็งไปหมดครับโฟกัสไปที่ไม้กอล์ฟอย่าไปโฟกัสตัวนะไม่งั้นมันจะงงมากเลยตัวยังไงถึงจะ outside in inside out ถ้าเราเจอไม้ control เลยครับเอาไม้เดินทางตรงๆครับขึ้นตรงๆลงตรงๆเลเวลนี้เลเวลพี่เป๊กเลยนะตีกอล์ฟอ่ะยกไม้ขึ้นตรงๆตัวหมุนอยู่แล้วครับลองกลับไปโฟกัสที่ไม้กอล์ฟนะครับแล้วปล่อยให้ตัวทำงานเป็นแบบ synchronize ธรรมชาติอ่ะตีให้ไม้กอล์ฟมันเดินทางให้เร็วๆเดี๋ยวตัวจะทำงานเร็วขึ้นเองครับพี่เป๊กจะรู้สึกออกแรงง่ายๆแล้วเนี่ยท่าตีเดิมแต่ตีให้แนวสวิงตรงๆตรงๆพี่เป๊กลองโชว์หน่อยได้ไหมโฟกัสที่ไม้กอล์ฟนะครับ โฟกัสไม้อย่างเดียวตัวทำงานธรรมชาติครับ ไม่มาครบๆฮะ สุดสนามไปดิฮะ เกือบชนเนี่ยฮะ ผมไม้กอล์ฟตรงๆ release ก็เป็นเลยโหเข้าเป้า ออกอย่างง่ายอ่ะจบวงอย่างนี้มันดูเหมือนแข็งแรงขึ้นฮะเฮ้ยง่ายฮะ